สุขไหนจะเท่า ศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด3 วัน อ๋อ คุณเบื้อกใช่ไหม
อ๋อเบื้อกชื่อเล่นครับผม
ชื่อจริง
ชื่อเบื้อกครับ
พ่อบวมแม่แบน
ครับผม
คุณปู่ล่ะ
คุณปู่บวบครับ คุณย่าบุ๋มฮะ
อ๋อคุณตาคุณยายก็บอกไม้เหมือนกันนี่
โอ้ย
บ้างบอล
อะไรบ้างบอล
นั่งก่อน
ผมคงไม่กล้าจะนั่งเก้าอี้ครับท่าน
อ้าว ก็งั้นก็แล้วแต่ตามสบายนั่งไหนอ้าวลูกเอานี่ไปไว้ลูกเอ้ยไว้หัว
ครับผม ถ้าอยากเจอคุณหลอดแล้วก็ เราสองคนไปดักรอคุณหลอดอยู่ที่ภูเก็ต แล้วก็จ้างคนจากภาคเหนือทั้งภาคเหนือ ยกเชียงใหม่ให้สูง แล้วคนก็จะเทไหลมาอยู่ปากใต้ และเราค่อยค้นหาคนชื่อหลอดกัน
อ้าวเพราะทุกคนต่างหวังสมบัติของฉัน
นอกลมแรงมาก
โอ้กำลังร้อนเลย
ถ้าคนไม่รักจริงนะร้อนๆแล้วตักปั๊บยัดปากเลยใช่แต่ถ้าคนรักท่านจริงนะมันร้อนเนี่ย
ที่รักเรา
คุณพี่รู้ไหมคะถ้าเกิดคุณพี่เป็นอะไรไปแล้วน้องจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงอะคะ
แป๊บนึงค่ะท่านชายมองเหมือนเห็นหมาเลยค่ะเป็นหรือเปล่าคะ
ตอนที่อยู่ม.1 ม.2เนี่ยกลับมาถึงบ้านพ่อเรียกนะชายครับครับครับ
เขามาอยู่กับเพื่อนนะ
ไอ้อะไรก็ไม่รู้
อุ้ยถ้าท่านคุณแม่รู้จะทำไงดีนะเนี่ยต้องเป็นลมแล้วลูกไปกับเธอ
สั่งสอนมันที่เป็นจังหวะเป็นจังหวะหน่อย อีถา ฉันบอกตรงๆฉันมั่นใจแกที่สุด มันจะให้ผมเป็นกระเทยได้มันบ้าหรือเปล่าแม่
ครับ
จัดการให้ผมเดี๋ยวนี้เลย
ท่านหญิง
บอกเขาว่าเรารู้เรื่องหมดแล้ว
นี่ไปจริงมาจริงกูบวชแล้วเบื่อโลก